พบกับลุงน้อยรักสุขภาพในช่วงเย็นๆนะครับ หลังจากที่ลุงน้อยผ่านการอดอาหารหลายวันได้ 5 วันนะครับ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมารับ แสงแดดช่วงเย็น รับวิตามินดีช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้กำลังมองไปที่ พระอาทิตย์นะฮะก็เลยต้องใส่แว่นกันแดดนิดนึง เพื่อถนอมสายตานะครับ อากาศดีนิดนึงห่างไกลจากชุมชน หนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ น่าจะประมาณสัก50 ไร่ พยายามให้ได้สัปดาห์ละประมาณ2 วันหรือ3 วัน วันหนึ่งก็ประมาณสัก10 นาที 15 นาที ถ้าไม่สะดวกที่จะมารับแดดแบบลุงน้อยก็ ทานอาหารเสริมนะครับ ซึ่งก็มี ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นช่วงหลังเลิกงานแล้วนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทุ่งนา เลยไปนิดนึง นะครับ เป็น ป่าละเมาะเล็กๆ เป็นเนิน เป็นต้นไม้ นะครับ ต้นตาลริมนา ตอนนี้นาก็เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะฮะ มาหมุนกล้อง รับแสงแดด นะถ้าย้อนมาด้านนี้ก็จะเห็นแสงแดดนะครับ เนี่ย แดดหลัง5 โมงเย็นแล้ว ตะวันใกล้จะตก เราเดินไปเรื่อยๆนะหมุนตัวไปเรื่อยๆ รับแดด รับแสงแดด รับวิตามินดียามเย็น หลังจากเสร็จภารกิจ ระหว่างวัน บางคนทำงานออฟฟิศ บางคนทำงาน เรียกว่า ในที่ร่ม ไม่ได้รับแสงแดด ถ้าเลิกงานแล้วพอมีเวลาก็มารับแสงแดด นะครับ แดดยามเย็นหรือยามเช้าก็ได้ ถ้าตอนเช้าก็ประมาณตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงสัก9 โมงนะ 9 นาฬิกา พยายามหมุนตัวไปมา ครับดูบรรยากาศ ช่วงเย็นขนาดนี้แดดอ่อนมากแล้ว ก็ เกิน10 นาที เกิน15 นาทีก็ไม่เป็นไร นิดหน่อย แต่ถ้าแดดแรงๆก็อย่าให้เกิน10 นาที 15 นาที นะครับอันนี้ตะวันใกล้จะตกแล้ว อยู่ริมบึง ตรงนี้หลบร่มไปนิดนึง หมุนกล้องมาด้านนี้ ครับ ก็เดิน ไปตามถนนตรงนี้แหละ เนี่ยครับ เป็นวิถีชีวิตแถวบ้านนอกแถวต่างจังหวัด ก็พอจะมีที่ โล่งๆ นะลุงน้อยกำลังเดิน ไปดูด้านโน้นนะ ด้านโน้นเป็นที่มีต้นไม้เยอะๆก็เขาเรียกว่าเป็นโนนนะฮะ ก็คือเนินดิน ถ้าถัดไปด้านขวาเนี่ยที่มีต้นตาลเยอะๆน่ะ ก็จะเป็น ทุ่งนาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว อาจจะมีเสียงลมบ้างนะครับเพราะลมพัด ด้านนี้อยู่บนคันของ บึงขนาดใหญ่นะเป็น หนองน้ำขนาดใหญ่ ของย่านนี้นะฮะ เสียงนกร้อง แต่ไกลเลย ก็พยายาม รับแดดนะฮะรับแสงแดดรับวิตามินดี สัปดาห์หนึ่งให้ได้สัก3 วัน ถ้าไม่ได้ก็ต้อง อาหารเสริมนะครับ แดดอ่อนๆยามเช้าแล้วก็แดดอ่อนๆยามเย็น10 นาทีประมาณ ตอนนี้อ่อนมากแล้ว อ่อนมากแล้วตอนนี้ ก็15 นาทีก็ได้20 นาทีก็ได้ นี่เราเดินมา อยู่แถวๆนี้แหละประมาณสัก50 เมตร มาเดินดูด้านนี้เจออะไรเอ่ย อ๋อเป็นจุด คลอง ระบายน้ำออกจากบึงนะฮะ เดินมาก็มาเจอ คลองระบายน้ำ ไป เข้านานั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ ไม่ได้ทำนาแล้ว น้ำก็ลดระดับลง ก็มาชมบรรยากาศ แสงแดดอ่อนๆยามเย็นรับวิตามินดีจากแสงแดด รับฟรี นะครับ เป็น บึงน้ำ ขนาดใหญ่นะ รับอากาศ บริสุทธิ์ไปด้วย ตอนนี้หลบลมไปนิดนึง มากลางแดด หมุนรอบตัวไป ตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบ10 นาทีแล้วนะครับ ใคร ที่มีโอกาส ได้รับแสงแดดแบบนี้ก็ลองหาโอกาสสัปดาห์ละ2 วัน 3 วัน ทุกวันก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีโอกาสแบบนี้ทำงานที่ร่มกลับบ้านค่ำมืดแล้วเนี่ย ก็คงต้องอาหารเสริม นะพระอาทิตย์อยู่ตรงโน้นนะ ตอนนี้ลุงน้อยใส่แว่นกันแดดอยู่เพราะว่า ยังอยู่ในช่วง ทานยา บำรุงสายตาแล้วก็บำรุงโลหิต แต่ว่าเอากล้องเนี่ยย้อนแสง นะครับ ในระหว่างวันถ้า เจอตรงไหนที่โล่งๆ ที่เจอแสงแดด แต่ว่าอาจจะเป็นแดดช่วงบ่าย แก่ๆหน่อยก็ สัก5 นาที ไม่ถึง10 นาทีนิดนึงก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าตกเย็นแบบนี้ก็10 นาที15 นาทีสบายเลย เพิ่มวิตามินดี โดยธรรมชาติ จากธรรมชาติ วิตามินดีจากธรรมชาติ ก็ไม่ต้อง มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าไม่สะดวก หรือไม่มีเวลาหรือเลิกงานค่ำมืดดึกดื่น ก็ต้องใช้ตัวช่วยคืออาหารเสริมนะครับ ตอนนี้คง ได้เวลาสัก ประมาณ10 นาทีละ10 นาที10 กว่านาทีละ ก็พามาชมบรรยากาศ ธรรมชาติ แล้วก็ รับวิตามินดี เปลี่ยนบรรยากาศนะมานอกสถานที่ ลุงน้อยอาจจะแทรก เมนูอาหารในช่วงกลางวัน ให้ อยู่ในวิดีโอนี้แหละ ก็แทรก จะได้มี ข้อมูลว่าวันนี้ลุงน้อย ทานอะไรบ้างนะฮะพอดี ช่วงนี้ไม่ได้ลงเมนูอาหาร นะครับเดี๋ยวเอาแทรกไว้ตอนช่วงท้ายก็ได้ ก็เป็นภาพ อาหารที่ ทานมื้อเดียวนั่นแหละครับ ทานมื้อเดียวก็ ช่วงนี้ก็จะเริ่มมาเน้น เพิ่มไขมัน ลดผัก นะลดผักเพิ่มไขมันโปรตีนก็ เพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ไขมันเพิ่มเยอะๆแล้วในระหว่างสัปดาห์ก็ อาจจะมีการลดโปรตีน ลดจำนวนโปรตีน แต่ไขมัน ก็ เราต้องดู เรื่องของร่างกายเราด้วยว่าถึงจุดไหนที่เรา จะปรับ นะปรับเปลี่ยน แต่ตอนนี้ ลุงน้อยกำลังอยู่ในช่วงเพิ่มไขมัน จากอาหาร แล้วก็ โปรตีนก็อาจจะเพิ่มอีกสักนิดนึงโปรตีนมันน้อยไปแต่ถ้าโปรตีนเยอะก็ต้อง งด สัปดาห์ละวัน2วัน สัปดาห์ละวันนะฮะหรือ2วัน ผักของลุงน้อยนี่เยอะไปนิดนึง ก็ต้องลดผักเพิ่มไขมันโปรตีนพอสมควร ก็ มานำเสนอเกี่ยวกับการรับ วิตามินดีจากแสงแดด ยามเย็น นะครับ แทรกด้วยเมนูอาหาร ในระหว่างวันซึ่งมื้อเดียวฮะ มื้อเดียว ทานมื้อเดียว ครับวันนี้ก็คง น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วล่ะ นะครับในการรับแสงแดดรับวิตามินดี ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ลุงน้อยรักสุขภาพ แล้วก็ช่อง YouTube ของลุงน้อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ